ช่อง โมดิฟาย บาย บีบี แชลแนล นะครับ มาต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ L36 ของเรา อาการเกียร์หอนนะครับ หอนเกียร์ไฮนะครับ ไฮหรือว่ากระต่ายนี่แหละนะ เนี่ย ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ อันนี้เต่า นี่กระต่ายนะครับ มันหอนก็คือหอนทุกเกียร์นะครับ อาการนี้นะครับ อยากให้ FC ดูไว้เพื่อใครมีรถรุ่นนี้นะครับ L36 ตัวธรรมดานะ ไม่ใช่ SP เนี่ย เกียร์ข้างนะครับ ก็คือมันหอน อาการหอนของมันก็คือหอนทุกเกียร์เลยนะครับ สังเกตง่ายๆก็คือเกียร์ที่เราทำงานมันจะหอน หอนหนักสุดนะครับ เพราะว่าเราใช้งานบ่อยนะ ของผมนะครับ มันหอนมาปีกว่าๆแล้วครับ เกือบ 2 ปีแล้ว แต่ไม่มีเวลาทำนะครับ ถามช่าง ถามเพื่อนช่าง ถามอะไรก็ต้องรื้อดู ไม่มีใคร confirm ได้นะครับ ไม่มีใครชี้อาการได้นะครับ ลักษณะก็คือ ประเด็นก็คือเนี่ย ตัวน้ำมันเนี่ย ไม่รู้ว่ามันใส่กี่ลิตรนะครับ เพราะว่าใช้ก็มีแต่ใช้ฟอร์ดมานะ ไม่มีความรู้ เอามาก็ใช้เลยนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาดูแล มันก็เลย อย่าบอกว่าน้ำมันนะครับ อย่าให้มันขาดนะครับ ต้องดูจากตัววัดให้มันพอดีนะ และทีนี้นะครับ อาการหอนก็คือหอนเกียร์ไฮนะครับ โลทดสอบดูไม่หอนนะครับ มันจะหอนเอาไม้แม่แรงค้ำขึ้นนะ ดูนะ มันก็หอน หอนดังนะครับ ทำงานหนักก็หอน ไม่หนักก็หอนนะครับ ยิ่งหนักก็จะยิ่งหอนดังนะครับ ดูง่ายๆ ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือไฮจะดังนะครับ โลไม่ดัง พอนี้นะครับ เราก็มาดูเฟืองตัวนี้เลยเป็นหลักนะครับ เฟืองตัวนี้นะ เฟืองตัวโลไฮเราเนี่ยแหละ เนี่ย ก็คือตัวนี้นะครับ นี่ มันเป็นตามดก็คือมัน เนี่ย ตัวนี้นะครับ มันเป็นตามด คือมัน เฟืองมันเนี่ย ดูนะครับ มันก็เลยทำให้หอนนะ มันจะมา <coughs> ขับกันกับตัวนี้นะครับ โลกับไฮนะ มันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ถ้าเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนยกชุดแบบนี้นะครับ FC นะ เปลี่ยนทั้งสองตัวนะครับ ลูกปืน ตับไหนหลวมตับไหนหลุน เปลี่ยนนะครับ ในเกียร์ลูกปืนก็ไม่แพงนะครับ เปลี่ยนออกนะครับ ของผมก็เปลี่ยน 3-4 ตับนะครับ เปลี่ยนไป อันนี้ก็เป็นเฟืองข้างในเกียร์มันเป็นตามดนะครับ ไม่เฟืองเขาเรียกเฟืองอะไร เปลี่ยนออกนะครับ เนี่ยคู่กันมันขับกัน มันเป็นตามดทั้งสองตัวก็เปลี่ยน ชุดนี้ทั้งลูกปืนทั้งอะไรทั้งลูกปืนเดือยหมูก็เปลี่ยนออกนะครับ หลายตัวอยู่ งบก็ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะ รื้อเองนะครับ ดูง่ายๆเลยถ้าเกียร์หอนหอนเกียร์ไฮก็คือตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เนี่ยชุดนี้พอเลยนะ ฝาก FC เป็นกำลังใจด้วยครับ ช่อง โมดิฟาย บาย บีบี แชลแนล สวัสดีครับ